ต่อไปเราจะขึ้นดอกไม้นะคะ โดยการขึ้น ทำห่วงหนึ่งห่วงก่อนค่ะ จากนั้นก็ขึ้นด้วยโซ่3ครั้ง โซ่3ครั้งนี่ถือเป็นหลักที่1นะคะ แล้วก็ ทำโซ่อีก1จากนั้นพันหัวเข็ม1ครั้ง ควักลงไปในช่องแรก ห่วงแรกที่เราทำไว้นะคะ ดึงขึ้นมาทำ F ค่ะ ทำ F ลักษณะนี้ แล้วก็ทำโซ่2ครั้ง แล้วก็พันหัว ควักลงไปที่ห่วงแรกห่วงเดิม ทำ F เหมือนเดิมนะคะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ ทำโซ่2เหมือนเดิม หลังจากนั้นเราก็จะทำเหมือนเดิม เราจะทำทั้งหมด6หลักนะคะ วนรอบตรงนี้ให้เป็นวงกลมนะคะ โดยการทำ F ทำ F ตอนนี้เราทำครบ6หลักแล้วนะคะ หลักสุดท้ายเราก็ทำโซ่2แล้วเราก็มาจบ ที่โซ่ที่3ของหลักแรกนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เราจะเริ่มทำกลีบดอกกันนะคะ โดยการทำโซ่1ครั้งนะคะ แล้วด้วยการทำพันหัว1ครั้งทำทีนะคะ ที1ครั้ง แล้วก็ทำ F 3ครั้ง โดย F 3ครั้งนี้เราทำให้มัน ลดหลั่นกันนะคะ ความสูง ครั้งที่1 ครั้งที่2 ครั้งที่2ของ F นี่คือทำให้สูงหน่อย และครั้งที่3ให้ เตี้ยลงมานิดนึงนะคะ ให้เป็นลักษณะโค้งของกลีบนะคะ ครั้งสุดท้ายให้ทำ T ค่ะ T ก็คือ มี3ห่วงแล้วก็ร่วมนะคะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ โค้งๆนะคะ ก็คือทำ T 1 ครั้ง ทำ F 3 ครั้ง แล้วก็ T 1 ครั้งนะคะ เป็น1กลีบนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทราบว่าการทำ T คืออย่างไร F คือแบบไหนก็คือให้กลับไปดูที่ EP 1 ได้นะคะ มีวิธีการสอนอยู่นะคะ แล้วเราก็จะทำลักษณะเดียวกันวนทุกช่อง จะมีทั้งหมด 6 กลีบนะคะ พอเราทำกลีบดอกครบทั้ง 6 กลีบแล้วนะคะ เราก็ ทำ C ที่โซ่แรกนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ พลิกไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ควัก ข้ามหลักนี้แบบนี้นะคะ ควักไม้ใต้หลักแล้วก็ควักไหมผ่านขึ้นมานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำ โซ่5ครั้งค่ะ จากนั้นเราก็ทำ พันหัวแล้วก็ไปอ้อมหลักแบบนี้นะคะ จากด้านหลังนะคะ อ้อมที่หลักถัดไปนะคะ ควักไหมผ่านหลักออกมาแบบนี้นะคะ ทำที1ครั้งค่ะ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อยู่ด้านหลังของกลีบนะคะ ทำแบบนี้ทั้ง6กลีบเลยนะคะ โซ่5ครั้ง พันหัวแล้วก็ไปอ้อมหลัก จากด้านหลังอย่างนี้นะคะ ควักไหมข้ามหลักมา แล้วก็ทำที ทำแบบนี้ให้ครบทั้ง6กลีบเลยค่ะ พอเราทำมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราก็ไปทำ C ที่โซ่แรกนี่นะคะ จากนั้นเราก็ จะขึ้นกลีบนะคะ ถ้าเราใช้สีเดียวกันเราก็สามารถขึ้นต่อได้เลย แต่ถ้าเรา จะทำ เป็นสีอื่นนะคะ เราก็เปลี่ยนไหม นะคะ อย่างตัวอย่างนี้เราทำเป็นสีครีมนะคะกลีบที่2วิธีการทำก็คือพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ ควักเข้าไปในโซ่5ที่เราทำไว้นะคะ ทำที1ครั้ง ทำ F ทั้งหมด5ครั้งนะคะ ก็ทำลดหลั่นกันไปให้ F ที่3นี่สูงที่สุดนะคะ F ที่1แบบนี้นะคะ F ที่2สูงขึ้นมานิดนึง และ F ที่3สูงที่สุดนะคะ F ที่4เราก็ทำสั้นลงมาหน่อยหนึ่ง ให้มีลักษณะเป็นโค้งๆนะคะ F ที่5ก็สั้นลงมาอีกหน่อยหนึ่ง สุดท้ายเราทำ T ก็จะได้กลีบเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะซ้อนอยู่ด้านหลัง เราก็ทำลักษณะกันจนครบทั้ง6กลีบเลยค่ะ พอเราทำครบ6กลีบแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ โดยการจบที่โซ่ทำ C ที่โซ่แรกนะคะ แล้วเราก็ไปควักตัวนี้นะคะ ใต้กลีบตรงนี้นะคะ ของแถวที่2นะคะ ควักไหมผ่านขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ทำโซ่7ครั้งนะคะ จากนั้นเราพันหัว1ครั้งแล้วเราก็ไปควักใต้กลีบที่2ถัดไปนี่นะคะ ช่องตรงนี้นะคะ ที่อยู่ใต้กลีบตรงนี้นะคะ ควักผ่านขึ้นมา แล้วเราก็รวบนะคะ แล้วก็ทำโซ่7ครั้งพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ไปควักใต้ฐานกลีบตรงนี้นะคะ ควักขึ้นมาแล้วก็รวบ ทำเหมือนกันจนครบทั้ง6กลีบนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ พอเราทำมาถึง กลีบแรกแล้วนะคะ เราทำครบทั้ง6กลีบแล้วเราก็ทำ C ที่โซ่แรกนี่เลยนะคะ จากนั้นเราขึ้นกลีบชั้นที่3นะคะ โดยการทำ T ก่อน1ครั้งนะคะ คือพันหัวเข็มแล้วก็ควักลงไปในโซ่ตรงนี้ จากนั้นเราจะทำ F 7 ครั้งนะคะ โดยลดหลั่นเป็นครึ่งวงกลม ให้ F ที่ 4 สูงที่สุดนะคะ F ที่ 1 ก็สูงพอประมาณ แล้วก็ค่อยๆสูงขึ้นนะคะ 2 3 F ที่ 4 ให้สูงที่สุดนะคะ เป็นกึ่งกลาง F ที่ 5 ก็เริ่ม สั้นลง 6 7 แล้วครั้งสุดท้ายทำที1ครั้งนะคะ จะได้กลีบเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะทำลักษณะเดียวกัน ทั้ง6กลีบนะคะ ถ้าทำมาถึงกลีบสุดท้ายแล้วเราก็จบงานได้เลยค่ะ ทำเสร็จแล้วก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ คือเป็นกลีบ3ชั้นแล้วก็มี กลีบดอกที่ลดหลั่นกันแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำตัว ตุ้งติ้งที่ห้อยออกมาจากดอกไม้นะคะ โดยการเริ่ม ที่ เราจะปล่อยสาย ด้านนี้ปลายด้านนี้ไว้ ระดับหนึ่งนะคะ ยาวประมาณนี้เอาไว้ผูกนะคะ แล้วเราก็ทำ ห่วงแล้วก็ขึ้นด้วย โซ่9ครั้งนะคะ จากนั้นพันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วเราก็นับถอยหลังมา โซ่ที่4นะคะ โซ่ที่4เราควักเข้าไปในโซ่ที่4ทำ F 1ครั้งนะคะ ทำพันหัวแล้วก็ควักไปที่ช่องเดิมนะคะ ทำ F อีก1ครั้ง หลังจากนั้นทำโซ่3ครั้ง แล้วก็มาทำ C ที่ช่องเดิมนะคะ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนใบนะคะ จากนั้นเราทำโซ่ไปอีก9ครั้งนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราพลิกกลับ ม้วนหัวเข็ม1ครั้ง แล้วเรา นับถอยหลังมาโซ่ที่4นะคะ เราควักจากด้านหลังของโซ่ที่4นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ทำ F เหมือนเดิมนะคะ 2ครั้งนะคะ ที่รูเดิมนะคะ ช่องเดิมนะคะ จากนั้นทำโซ่3ครั้ง ทำ C ในช่องเดิมค่ะ แล้วเราก็ทำโซ่ไปอีก9ครั้งนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็มแล้วเราก็พลิกกลับ มาควัก ที่โซ่ที่4นะคะ ก็ทำ F 2ครั้งในช่องเดียวกันนะคะ จะได้เป็นใบลักษณะนี้นะคะ ทำประมาณ 3-4 ใบต่อเส้นนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทำลักษณะแบบเดียวกันอย่างนี้ประมาณ 10 เส้นนะคะ เอาไว้ ตกแต่งดอกไม้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำ แผ่นไว้สำหรับปิดด้านหลังของดอกไม้นะคะ เราจะขึ้นด้วย ทำห่วงนะคะ แล้วเราก็ทำ 6x ในช่องเดียวนี้นะคะ โซ่1 แล้วก็ควักลงไป รวบเป็น 1x นะคะ ทำทั้งหมด 6x นะคะ ครบ 6x แล้วเราทำ C นะคะ ที่ x แรกนะคะ จบวง จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ ขึ้นแถวต่อไปเราทำ V นะคะ ขึ้นด้วยโซ่1แล้วก็ V ทำ2ครั้งใน1ช่องนะคะ อันนี้เรามาร์กต้นแถวไว้นะคะ ทุกช่องทำ V นะคะ พอเราทำมาครบวงแล้วนะคะ เราก็ทำ C ที่ x แรกนะคะ จบวง ขึ้นแถวต่อไปจะทำขึ้นด้วยโซ่1แล้วทำช่องที่ 1x ช่องที่ 2v นะคะ ทำสลับกันไปจนครบรอบวงนะคะ 1x แล้วก็ 1v นะคะ พอเราทำครบวงแล้วเราก็ทำ C ที่ช่องแรกเหมือนเดิมนะคะ แถวต่อไปเราจะขึ้นด้วยโซ่1แล้วเราก็จะทำช่องละ x 2 ช่องนะคะ ก็คือ x x v นะคะ ช่องที่ 1x ช่องที่ 2x ช่องที่ 3v นะคะ ทำ 2xv นะคะ ทำ x 2 ครั้งแล้วก็ v 1 ครั้งวนจนรอบวงค่ะ พอเราทำครบรอบแล้วเราก็จบวงนะคะ จากนั้นเราขึ้นโซ่1ทำแถวที่5แถวที่5เราจะทำด้วย 3xv นะคะ ก็คือทำ x 3 ช่องแล้วก็ v 1 ช่องนะคะ 3x แล้วก็ v นะคะ ทำ 3xv วนจนรอบวงนะคะ แบบนี้นะคะ x x x แล้วก็ v นะคะ พอจบแถวเราก็ทำ C นะคะ แล้วเราก็จบงานได้เลย เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ชิ้นส่วนต่อไปที่เราจะทำนะคะ ก็คือทำโซ่ทั้งหมด 30 ครั้งนะคะ โดยเราเหลือปลายไว้สำหรับผูกนะคะ ทำโซ่ 30 ครั้งทำโซ่ 30 ครั้งเสร็จแล้วเราก็จบงานเลยนะคะ แล้วก็เหลือปลายเอาไว้สำหรับผูกด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ชิ้นส่วนเราครบแล้วนะคะ ก็จะมี ตัวดอกนะคะ แล้วก็ ตุ้งติ้งที่ห้อยนะคะ เราทำ ประมาณ 10 เส้นนะคะ แล้วก็ วงกลมนี้เอาไว้ปิดด้านหลังนะคะ แล้วก็สร้อย เราจะประกอบกันนะคะ การประกอบก็คือเราเอา ตุ้งติ้งที่เรามัดไว้เนี่ยมาผูกกับ ตัวดอกด้านหลังนี่นะคะ มัดเอาไว้ จากนั้นเราเอาโซ่ ตัวนี้นะคะ ผูกติดกัน เป็นห่วงอย่างนี้นะคะ แล้วเราเอาห่วงนี้มามัดฝั่งตรงข้ามกับตัวตุ้งติ้งนะคะ จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราใช้ตัววงกลมนี้นะคะ ปิดด้านหลังแบบนี้นะคะ ให้สาย ที่ผูกอยู่ด้านบนนะคะ ส่วนตุ้งติ้งให้ห้อยลงมาอีกด้านหนึ่ง แล้วเราก็เย็บ ปิด ด้านหลังนี้นะคะ เราก็ใช้ไหมที่เราเผื่อ เหลือไว้ เย็บ ปิดเลยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ พอเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ อันนี้เรา เอาตะขอมาเย็บสำหรับเกี่ยว สายนี้นะคะ เวลาที่เราคล้องกระเป๋านะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ด้านหลัง อย่างนี้นะคะ จากนั้นเราจะตกแต่ง ตรงกลางในเกสรด้วยนะคะ เราจะตกแต่งด้วยการ เอามุกมาติดนะคะ โดยใช้ปืนยิงกาวนะคะ แล้วก็ใช้มุกวางแบบนี้นะคะ เราใช้ปืนยิงกาวนะคะ ยิงแบบนี้นะคะ เราก็เอามุก เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้ ตุ้งติ้งห้อยกระเป๋านะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ